<laughs> เหลือเนี่ยแต่อยู่เต้นคันนาครับโอ้อันนี้อยู่ บนคันนานะครับ ไม่ตายครับไม่ตายแน่นอน นี่แต่ว่าเอานี่เห็นแนวนะครับเนาะ 2-3 ต้นนี่แหละ <laughs> ล้นเบิดแล้วหรอวะครับนี่ดู โอ้ย เป็นจงไว้ก็ดีว่าคือที่ครับเอา ฟ้าคือรู้วะโอ้ย รู้ว่าเขาจะไม่ได้ผลก็จัดการให้เขาเลยโอ้ดีดีขอบคุณมากครับ <laughs> ขอบคุณฟ้าขอบคุณน้ำครับ มันว่าแมนแตงไทยแบบ แตงไทยมูกินสุกนะครับเนี่ยเป็นแตงไทยแบบ เขาเป็นแตงกิ่งบ่ ลายๆสีเขียวๆนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยว แม่นตายเลยดิ นี่ครับแมงดาแมงดา โอ้ แมงดาครับพี่น้องครับ <laughs> เสียชีวิตแล้วครับ โอ้มันคือตายเหรอ โอ้แมงดาเป็นเอา ปล่อยมันไปครับ <laughs> โอ้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่อง YouTube บักภูผาฟิล์มครับ ช่อง YouTube บักภูผาฟิล์มครับ วันนี้สิพาเบิ่ง ไฟใหม่ ปอเทืองครับ บ่แม่นไฟใหม่เด้อครับ <laughs> ตกนรกครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วที่ผม ได้ลงไป ประมาณ3 สัปดาห์ เนาะครับ3 สัปดาห์ดอกกำลังออก พอดีกำลังที่เริ่มออกดอกครับ <laughs> ผ่านมาอีก3 สัปดาห์เบิ่งพี่น้องครับ <laughs> น้ำมาพอดีเลยครับโอ้ย กาว่า ที่ได้เป็นแนวครับ เอาไว้เอาเมล็ดไปทำพันธุ์เนาะโอ้ยเบิ่งดูครับ น้ำครับ น้ำเต็มทุ่งเลยครับ แห้งมากครับ3 ชั่วโมง โอ้ย ใบกำลังที่ร่วงครับ อาการนี่คือตกนรกนะครับนี่นะโอ้ยเบิ่งดูครับ เต็มทุ่งเลย เต็มไหนาเลยครับ โอ้เสียดายเสียดายครับ ผมสิบ่ได้แนวดอกครับ พันนี่คือสิบ่ได้แล้ว เนื่องจาก น้ำมาครับฝนมาครับ เดือนเมษาเดือนพฤษภาครับอันนี้ต้นเดือนพฤษภา ถือว่ามาไวอยู่ครับ มาไวเติบ คุณนะครับ โอ้ ลงไปครึ่งหน้าแข็งเลยนะครับ เต็มไห้เลยครับ <laughs> ความหวังเมล็ด1 ตัน2 ตัน โอ้ย พลาดแล้วครับ ใบล้นไปเลยครับ โอ้ยมึงดูครับ เสียดายมากครับ ดู ดอกก็เหี่ยวไปแล้ว น้ำไหลกับบ่ดีครับ น้ำหน่อยบ่มีน้ำกับบ่ดี โอ้เสียดายครับ พูดครับ บ่รู้วันที่ได้เป็นปุ๋ยหรือเปล่าแต่คาดว่า ใบล้น ใบมันสิล้นนะครับ ใบหล่น ดอกหล่นลงไปใน พื้นไหนาครับ แน่นอนครับหมักเป็นปุ๋ยแน่นอน โอ้ครับ มันก็อาจจะบ่ดีทำบ่ทำเฮาไถกบนะครับ เอาก็เรียกแต่ธรรมชาติมันที่พาไปครับ พูดครับน้ำเห็นน้ำบ่ครับเตรียมเด้อ ปุ๋ยก็สิบ่ได้เตรียมเม็ดเตรียมหน่วยปานใดเม็ด ไอ้ปุ๋ยนะครับ ก็สิบ่ได้ปานใด โอ้ เอาก็ถือว่าปล่อยมันไปกับประสางมัน ว่าเป็นหยัง โอ้ยเสียดายเสียดายครับ คาดการไว้ เมล็ด ตัน2 ตันผิดหวังอย่างร้ายแรงเลยครับพี่น้องครับ เอาอย่างน้อยมันก็สิเป็นปุ๋ยแล้วครับคือ มันต้องเป็นปุ๋ยแน่นอนครับ รถก็ลงบ่ได้ครับถ้าไทยตอนนี้ก็สิโอเคอยู่ เหลือดอกนิดหน่อยครับถ้าไทยตอนนี้ก็สิได้ปุ๋ย โอเคก็ปล่อยให้มันเปื่อยเนาะครับ โอ้ อันนี้แตงไทยนะครับ อู้ ต้นข้าวครับ ยังบ่ปลูกเลยเกินละ โอ้ ฟักทอง นี่มาปลูกไว้นะครับนี่ ปลูกไว้บางเดือนที่แล้ว โอ้งามครับ ฝนตกชุกปานนี้มันสิได้บ่นี่ที่ได้ผลบ่ครับ แถวเลยครับ โอ้ นี่จะใบใหญ่ครับ ดอกดูโอ้แมงหลายครับ เอาให้มันกินไปทางมันเถอะครับ เลี้ยงกันไป ยอดอุกอัวป่ะนี่ โอ้ ยอดไหม หันกลับมาทางนี้ครับ <laughs> โอ้แห้งเหี่ยว น้ำไหลกับบดีตัวนี้ โอ้บดีบดีครับ บ่มักน้ำครับเป็นพืชที่บ่มักน้ำครับปอเทืองครับ แห้งหลายก็ตาย น้ำเดะก็ตายเอา ไปพาเบิ่ง อีกสวนหนึ่งครับนี่ ปลูกไว้เบิดเลยครับนี่ เพื่ออยากได้ไป ลวกไป จิ้มแจ่วครับ บอกมาได้ครับเดี๋ยวจัดการให้ <laughs> เดี๋ยวที่รักไปให้ <laughs> เอาเมียนนะครับวันนี้เป็นของผมเอง นะครับปลูกไว้เองนะครับ นี่จะเป็นพันธุ์นี่ยังบุฟักทองก็เลยปลูกไป เรื่อยเปื่อยไปเลยครับบุญ โอ้ยอดงามครับ นี่แตงไทยมันจะเป็นอะไรหน่วยบ่ครับ มันว่าแม่นแตงไทยแบบ แตงไทยหมูกินสุกนะครับเนี่ยเป็นแตงไทยแบบ เขาเป็นแตงกิ่งบ่ ลายๆสีเขียวๆนะครับ นี่แหละครับ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ สำนีตัวครับเดี๋ยวผมเห็นแมงดาผมจะได้บ่ เดี๋ยวครับเดี๋ยว แมงตายเลยดิ นี่ครับแมงดาโอ้ แมงดาครับพี่น้องครับ <laughs> เสียชีวิตแล้วครับ โอ้มันคือตายเหรอ โอ้แมงดาเป็นเอา ปล่อยมันไปครับ <laughs> โอ้ เอ้ยโอ้ลม เอาครับ สำหรับวันนี้กัน สำนี้แหละครับทายมาเบิง ทายมาแชร์ประสบการณ์ให้เบิงครับ น้ำท่วมเรียบร้อยครับ ก็จะเป็นปุ๋ยอยู่นี่แหละครับว่าเป็นหยัง สร้างมันครับ โอ้ ปุ๋ยอย่างดีครับแต่ว่าบ่ได้ไถกบก็ เหลือถาดอาหารอยู่ ครึ่งหนึ่งของการไถกบเนาะประมาณนี้นะครับ ความคิดผมนะครับ เอา สำหรับนี้ก็ พี่น้อง กำลัง ติดตาม ช่อง YouTube บักภูผาฟิล์มครับ มากกดไลค์กดแชร์กันไปกดติดตามนะครับเนาะ เอา ปีหน้าฟ้าไม้หมดที่ครับที่ได้เห็นดอกเหลืองๆ <laughs> รอเบิ่งปีหน้านะครับ <laughs> เอา สำหรับวันนี้ก็ บักภูผาฟิล์มก็ ขอบคุณที่กำลังติดตามเราชมครับขอบคุณที่รับชมครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ